สวยงามครับพี่น้อง สังเกตดินนะครับ ป่ายางเพิ่นนะครับ สีมีมูลไส้เดือนดินกองเต็มครับพี่น้อง ค่อนข้างสวยงามแล้วก็ ยางเพิ่นของสมบูรณ์สวยครับ นะครับ ตอนนี้มีโอกาสผ่านมาก็เลย จอดท้ายรถไปซื้อครับ เพราะว่าดูแล้วมันมันสวยมันงามครับพี่น้อง สวยงามนะครับก็เลยขออนุญาตจอดถ่ายรูป นะครับ ขออนุญาตเจ้าของที่เพิ่น ขออนุญาตตั้งวาจาครับ นะครับ สังเกตนะ นะครับ พี่น้อง มันจะมีมูล ไส้เดือนนะครับ แสดงว่าดินค่อนข้างสมบูรณ์ครับ ตามหลักวิชาการเกษตร ถ้ามูลมีไส้เดือนก็ มันสิสมบูรณ์ครับ ครับค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ โอ้งามครับพี่น้อง ค่อนข้างจะสมบูรณ์ครับ แปลงยางพาราแปลงนี้นะครับ ครับ แต่ว่าการเกณฑ์ของประจักษ์ ยังท่านระบุว่าเป็นแปลงยางผู้ใดครับพี่น้อง ครับ สวยงามครับ สวยงาม ผ่านมาก็เลยจอดถ่ายรูปครับ สวยงามครับ สวยงาม ท่านได้เห็นเจ้าของเพิ่นอยู่ ครับ นี่ครับ ของเราตัวจริง นะครับ รถทำงานทำเงิน เมื่อนี้หัวสีบ่ออกตัวนี้ซะบ่พี่น้อง งาม วนแต่ขับรถคันนี้หลาย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้พี่น้องมึงละถ้าสวยงามก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ อย่านอนอยู่บ้านเลยเด้อพี่น้องเอ้ยออกมาให้มาหน้ามาตรงนะ เห็นความสวยความงาม ครับผม มึงความสวยความงามกันครับ โอ้ตาสะอ่อนครับ เมาเทนอีสานนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้สบายเลยพี่น้อง สวยงามครับ